เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเหมาปลาหมึกเก่งลายพราง 1,000 ไม้ ให้คนทั้งตลาดกิน เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อย หลังจากที่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่เจ้าของค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่น ได้มีการเหมาปลาหมึกย่างของเก่งลายพราง เน็ตไอดอลคนดัง ที่หันมาเอาดีเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกย่าง โดยเจนนี่ได้เหมาปลาหมึก 1,000 ไม้ แจกให้กับคนที่มาเดินตลาด บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยเจนนี่ได้โพสต์ว่าเมื่อคืนดีๆเจนนี่เหมาปลาหมึกย่างพี่เก่งลายพรางที่ตลาดเลียบด่วน ให้ทุกคนกินฟรี 1,000 ตัว ดีใจที่เห็นทุกคนมีความสุขนะคะ เหมารอบหน้าจะไปขอยืนปิ้งด้วยตัวเองนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิกค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ